โอเคนะครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับช่องโยคี007นะครับผมเย้ โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นโหมดใหม่นะครับผมก็เป็น EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้เพราะว่าผมก็ไม่ได้เขียนเพราะว่าขี้เกียจ นะโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามันเป็นหน้าตา นี่ครับมันเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้มันจะมาวันที่30เดือน4อันนี้ก็30เดือน4นะครับ อันนี้จะมาทั้งสองโหมดเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะเดี๋ยว ถ้าว่างๆเนี่ยผมจะ มาเล่นโหมดธรรมดากับโหมดอะไรดีนะ โหมด Battle Royale แต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะจบเร็วไหม นะโอเค เดี๋ยวหลังนะผมจะเล่น Free Fire ด้วย <laughs> นะหลังจากที่ลง Call of Duty แบบต่อเนื่องไปมากนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลย ไป เริ่มเร็วมาก ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นโหมดยังไงนะฮะ โหมดนี้ผมเดาน่าจะเป็นโหมดซากเครื่องบิน หรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะซากเครื่องบินนั่นแหละ โอ้ยนานยัง โอ้โห สว่าง รู้สึก โอเคผมจะสู้แบบนี้เล่นกัน ผมเปลี่ยนเอาปุ่มอันนี้มาไว้ตรงกลางเลย เป็นปุ่มเร่ง นี่ตรงมีเฉือน อุ้ย เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ ทุกคนเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มันคือว่าไม่มีสัญญาณด้วย เอ๊ะมันเป็นอะไรกัน ก็ยิงได้ปกตินี่หว่าเอาแล้วเพื่อนไปแย่ง นี่ผม อ๋อมันขึ้นเป็นนะ เอาเก็บได้มันจะมีเสียงวึ้ง อ่ะ นะ เสียงเพราะ ตาย ตาย เก็บต่อเนื่องพี่น้อง ตาย ผมต้องเอามีดเฉือนปึ๊บ <laughs> ตาย เพื่อน พี่น้องเอ้ยตายครับโอ้โห ไม่น่าเลยเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเราไป ตรงอื่นๆดีกว่าอยู่ข้างหน้า ตาย ใครยิงเพื่อนข้า ตาย ตาย นี่ผมจะใช้ปืนไฟฟ้าดีกว่านะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าปืนไฟฟ้ามันจะมีรสชาติยังไง รสชาติแห่งความตาย โอเค เดี๋ยวเรามาดูดีกว่า ตอนนี้เรายังไม่เจอคนเลยว่ะ สาเหตุที่ผมกดไว้ก่อนก็เพราะว่าแบบเผื่อเจอคนเราป้างทีเดียวจะได้ตาย ก็แต่ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนเลย โอ้ไม่ใช่สิ ไปหนึ่ง โอ้เวลาหมดก่อนเลยเดี๋ยวเราลองเล่นอันนี้ดีกว่า ปืนของศัตรู ไม่รู้เป็นไรชอบเล่นปืนศัตรู เล่นไม่ค่อยถนัดเลย ไม่ค่อยถนัดจริงๆนะ เล่นปืนศัตรูอีก ไม่รู้เป็นไรชอบเล่นปืนของศัตรูนะ แปลกคน แต่แถวนี้มันไม่มีคนเกิดจริงดิเฮ้ย เรายิงอันนี้เล่น ศัตรูอยู่ไหน ตายไปหนึ่ง โอ้ ตาย โอ้ปืนนี้มาเล่นดีกว่าเออไม่ทันละ อยู่ไหนกันวะ โดนเพื่อนหลอยเอาไว้อะ ของวันนี้ดีกว่าใช้เอามีดไปเฉือนมัน ไปดูอยู่ไหนวะ สไลด์ โอ้ แดงเถือกเลยครับตรงนั้น เดี๋ยวผมเข้าไปแซะเซาะแซะหน่อย เข้าไปเฉือนมันนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวผม เข้าไปตรงนั้น มันแดงๆมันน่าเข้าไป ดีจริงๆจะเฉือนก็ไม่ให้เฉือนมานี่มาให้แช่เฉือนใช่ แช่เฉือนเฉือนไง แช่เฉือนเฉือนใช่ใช่ ตาย ไปอีกหนึ่งครับ หน้า ตาย นี่ต้องใช้ปืนนี่ปัง ใครยิงวะ ได้ เดี๋ยวเจอ อยู่ดีๆไม่ชอบ ผมสั่งนิวเคลียร์ลงดีกว่า ไม่ทันนะ <laughs> ว่าจะปิดฉากที่ไว้เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้อันนี้มันยิงอะไรมันยิงกำแพงเล่นนะ ตื้ม แตก โอ้แตกเสย เอิกเอิกเอิก <coughs> คอเป็นไรวะในช่วงนี้ <laughs> โอ้ ผมได้อันดับ2ครับทุกคน เอ้ยอันนี้มันเป็นเป่านี่หว่าใช้ทักษะ10 ครั้งอะไรวะ ผมเปิดอะไร มีคนชวนผมเล่นด้วยโอ้โหทหาร16เองเหรอเนี่ย เดี๋ยวเอาปรับแต่งโอ้ <laughs> ขาชน หาชนเขาให้ไหมนะเพื่อน อันนี้ผมไม่ค่อยจะเล่นเท่าไหร่นะแต่ก็ ช่างมัน รวมถึงเจ้านี่ด้วยมันเป็น skin นะครับทุกคน skin ที่ ดูดีมีออร่า โอเคเราไปเริ่มเล่นกันต่อเลยดีกว่า โอเคไปกันเลยเดี๋ยวอันดับแรกนะผมขอเปลี่ยนอะไรนิดหน่อย ครับ ผมเปลี่ยนจากปืนนี้เป็นปืนนี้ดีกว่า MP5 โอเค อันท้ายคงตกแต่งอะไรมากหรอก เย้ใส่เข้าไป เรียบร้อย แล้วก็ไปเริ่มเล่นอีกตาหนึ่งกัน ตาเมื่อกี้อาจจะจบช้าแต่ว่าตานี้อาจจะจบเร็ว โอ้ ทุกคน ผมโดนอีกแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห มันพากันเล่นอะไรของมันกันวะเนี่ย
Capture the objective. We lost the lead.
โอ้
Enemy has
ยึดจุด
Captured Charlie.
หมดยึดจุด
Close. Fight harder.
เออ
We lost the lead. Enemy taking Bravo.
ตาย
We tied for the lead. Losing C. We lost the lead.
ไปฐาน B ก่อน
Enemy has B. It's too close. Fight harder. We're capturing B. We lost the lead. Captured B. UAV online.
ตายหมด
We tied for the lead.
ผมเอาอันนี้ก่อน โอเค ไป เฮ้ย อยู่ไหนวะ นี่ไง เอ๊ะ ยิงอะไรอ่ะ นี่ไอ้ปืนนี่มันแล้วปืนลูด MP5 นั่นแหละแต่ว่าผมเรียกว่าปืนลูด มันลูดมันลูดจังเลย มันชักแล้วก็ลูดลูดลูด เนี่ยแป๊บเดียวตาย <laughs> ดีจะตาย ดีจะตายไปนะซาร่า นายคิดว่ามันไก่กาอะไรเลยยังไง ฉันถามนายจริงเหรอนายไม่เคยใช้ปืนหรือยังไง
Objective almost
อืม
Keep it up.
ได้
Capturing Alpha.
เออเลย <laughs> ตอนนี้จบเร็วนะ ผมปาระเบิดฟิวไปเลยระเบิด ไม่โดนใครเลย เออ อีกแล้วเหรอ
Losing B.
เอาเป็นว่าเดี๋ยว
Lost B.
เอานี้ นี่แหละ แล้วเราก็จะจัดการฆ่าตัวตาย เป็นอะไรที่ดี เออสวย นี่แหละ แล้วฉันก็จะได้ของดี
Losing Charlie. Be advised, hostile sentry gun spotted. We're being dominated. Take those positions. We lost C. Hostile sentry gun in your AO. We're capturing A. We captured A. We're almost there. Keep it up. It's too close. Fight harder. We've taken the lead.
เย้ เฮ้
Work. Get ready for the next round.
เย้ เฮ้ เย้ เมื่อกี้อาจจะเงียบไปหน่อยนะ เอ้า มันให้เล่นอีกเหรอ โอ้
Capture the objectives.
มันจะเกินนาทีไหมเนาะพี่น้องเอ้ย
Enemy has Charlie. We captured Alpha. We've taken the lead.
ตายไปหนึ่ง อันนี้ผมจะจบให้เร็วที่สุด เพื่อท่านผู้ชมและคนดู แป๊บเดียวได้ละ คิดดูดิว่าจะไปเหลือซากอะไรให้
Predator missile awaiting
อะไรเนี่ย มีแต่ซากศพ
We're capturing C. Enemy has Bravo.
เออเพื่อนนายยึดจุดเอาไว้
Hostile stealth chopper inbound. Losing A. Captured C.
เอะ
Lost the lead. Lost Alpha. Tied for the lead.
ตาย
Lost the lead. We're capturing B. Be advised, hostile Predator missile inbound.
โดนอีกแล้วเหรอ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ <laughs> ลาจากความตาย